สวัสดีค่ะโค้ชพี่รัฐค่ะวันนี้ก็จะมาพูดถึงธุรกิจ oxcash ว่าเราจะหาเงินกับธุรกิจ oxcash ได้อย่างไร ในเมื่อธุรกิจ oxcash เป็นธุรกิจที่ไม่มีเจ้าของไม่มีตัวกลางรันอยู่บนบล็อกเชน แล้วเราจะหาเงินกับธุรกิจ oxcash ได้ยังไงในเมื่อไม่มีเจ้าของ ธุรกิจ oxcash เป็นธุรกิจ ที่ถูกเขียนโปรแกรมขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นวิธีการสมัคร วิธีการจ่ายเงิน วิธีการได้เหรียญวิธีการขายเหรียญ วิธีการโอนเหรียญคือเขาจะเขียน โปรแกรมจนครบทุกอย่างเลยแล้วหลังจากนั้น เขาก็จะโหลดเอาไปไว้บนบล็อกเชน หลังจากที่โหลดเอาไปไว้บนบล็อกเชนแล้วก็จะไปอยู่ในมือถือคอมพิวเตอร์ของแต่ละคน เขาก็จะไม่สามารถที่จะมาแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้แม้แต่กระทั่งคนที่เขียนโปรแกรมขึ้นมา ก็จะไปอยู่ในมือถือคอมพิวเตอร์ของแต่ละคนเพราะว่าธุรกิจ oxcash เป็นธุรกิจ เว็บ 3.0 ก็คือธุรกิจไร้ตัวกลางที่เขาเขียนโปรแกรมขึ้นมาเพื่อปฏิวัติตัวกลางก็คือไม่ให้มีตัวกลาง เพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าไปทำธุรกิจ กับธุรกิจที่ไม่มีตัวกลาง เพราะว่าธุรกิจที่มีตัวกลางเนี่ย เป็นธุรกิจที่สามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขหรือปิดระบบ ได้ตลอดเวลาแต่ธุรกิจ oxcash เป็นธุรกิจที่ไม่สามารถที่จะ แก้ไขเปลี่ยนแปลงได้ หรือปิดระบบหนีได้ ก็คือคนที่เขียนโปรแกรมขึ้นมาเนี่ยก็คือ มีความต้องการที่จะให้ พวกเราทุกคนเนี่ยนะ ไปทำธุรกิจที่ไม่มีเจ้าของไม่มีตัวกลางก็คือเป็นการปฏิวัติตัวกลาง เพราะว่าถ้ามีตัวกลางแล้วมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้อยู่ตลอดเวลาค่ะ หลังจากที่เขียนโปรแกรมเสร็จแล้วก็โหลดเอาไปไว้บนบล็อกเชน ก็คือไปอยู่ในมือถือคอมพิวเตอร์ของแต่ละคนทีนี้เรามาดูว่าเราจะหาเงินได้อย่างไรกับธุรกิจ oxcash ธุรกิจ oxcash ที่เวอร์ชั่นตอนนี้นะคะก็คืออยู่เวอร์ชั่น 1 จะมีช่องทางรับรายได้เนี่ยอยู่2ช่องทาง ช่องทางที่1ก็คือค่าแนะนำตรง 40% ช่องทางที่ 2 ก็คือค่าบริหารทีมใต้สายงาน 60% 4 ชั้น เป็นแผน 1 แตก 2 60% ไม่ว่าเราจะแนะนำมาเองหรือใครแนะนำมาก็จะได้ 60% คือธุรกิจ oxcash เขาเขียนโปรแกรมไว้ เป็นธุรกิจที่ เงินเข้าระบบ 100% จ่ายออก 100% ทันที ออกมาหาผู้ใช้ระบบอย่างเราๆ ก็คือธุรกิจ oxcash เป็นธุรกิจที่ไม่มีเจ้าของ ไม่มีตัวกลาง ไม่มีพนักงาน ตรงนี้ก็จะไม่มีค่าใช้จ่าย เงินเข้า 100% ออก 100% ทันที ค่ะ ก็คือเป็นช่องทางรับรายได้หรือ ช่องทางหาเงินกับธุรกิจ oxcash เราหลังจากที่เราสมัครแล้วเนี่ย เราสามารถ หาเงินได้ทันที เราสามารถสร้างรายได้ได้ทันที ก็คือเราก็ไปแนะนำ ถ้ามีใครสมัครเข้ามา เราก็จะได้ค่าแนะนำทันที 40% เป็นเหรียญ TRX หรือเงินดิจิตอล สกุลทอน TRX เป็นตัวขับเคลื่อนธุรกิจ oxcash เราสามารถเอาเหรียญ TRX เนี่ย ไปขายได้ทันทีในสตางโปหรือ Bitkub ถ้าเป็นประเทศไทยก็คือสตางโปหรือ Bitkub เราก็จะได้เงินภายใน 1 นาทีหรือ 3 นาที อันนี้คือช่องทางการรับรายได้จากธุรกิจ oxcash ก็คือเราจะได้เหรียญ TRX เงินดิจิตอลหรือคริปโตเคอเรนซีเนี่ย มาเข้าในกระเป๋าทอนลิงโปเราสามารถขายได้ทันที เราก็จะได้รับเงินภายใน 1 นาทีหรือ 3 นาที คือทุกคนที่จะทำธุรกิจ oxcash เนี่ย จะต้องไปโหลดเอากระเป๋าทอนลิงโป เพื่อเอามาซื้อเหรียญ TRX ในการสมัครทำธุรกิจ oxcash หลังจากที่เราสมัครทำธุรกิจ oxcash แล้วเราก็จะได้เหรียญ TRX เรามาเก็บไว้ในกระเป๋าทอนลิงโป เราสามารถขายได้ทันที โดยที่ไม่มีขั้นต่ำ เราจะขายวันหนึ่งกี่ครั้งก็ได้ เราจะขายเหรียญหนึ่งก็ได้ 10 เหรียญก็ได้ ก็คือไม่มีขั้นต่ำ หลังจากที่เรามีเหรียญแล้วเนี่ย เราสามารถขายได้ทันทีค่ะ อันนี้คือช่องทางที่ 1 ก็คือค่าแนะนำตรง ช่องทางที่ 2 ก็คือ ค่าบริหารทีมใต้สายงาน 4 ชั้น เป็นแผน 1 แตก 2 ชั้นที่ 1 เขาจะจ่าย 5% ชั้นที่ 2 จ่าย 10% ชั้นที่ 3 จ่าย 20% ชั้นที่ 4 จ่าย 25% ไม่ว่าเราจะแนะนำมาเองหรือใครแนะนำมาก็ตามก็จะได้เท่ากันก็คือ 60% อันนี้คือช่องทางที่ 2 ที่เราจะได้รับรายได้จากธุรกิจ oxcash ค่ะอันนี้คือเวอร์ชั่นที่ 1 ค่ะ แล้วเวอร์ชั่นที่ 2 นี่นะคะ ก็คือจะมี ช่องทางรับรายได้อยู่ 4 ช่องทางค่ะ เดี๋ยวค่อยมาพูดในคลิปถัดไปนะคะ ก็คือช่องทางที่ 2 ค่ะ วันนี้มาพูดถึงเราจะหาเงินได้อย่างไรกับธุรกิจoxcash ค่ะ ธุรกิจoxcash เป็นธุรกิจที่ทำง่ายหาเงินง่าย ถ้าเรามีความเข้าใจและที่สำคัญนะคะ เรามีห้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาค่ะสำหรับคนที่สนใจค่ะสำหรับคนที่สนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะ ยินดีให้คำแนะนำยินดีให้คำปรึกษาค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ